ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีเทศกาลธรรมดา เราระลึกถึงนักบุญเปาโลมิกิ พระสงฆ์และเพื่อนมรณสักขี 26 องค์ ถูกตรึง บนเนินเขาที่มองลงไปที่เมืองนางาซากิ ต่อมา3 ศตวรรษถูกระเบิดปรมาณูที่ฆ่าประชาชนไป 37,000 คน เวลานี้เรียกกันว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ บรรดามรณสักขี 26 องค์ถูกตรึงกางเขน มีทั้งพระสงฆ์ บราเดอร์ คณะฟรานซิสกัน คณะเยซูอิต และสัตบุตรจาก หลากหลายก้าวย่างของชีวิต เช่นครูคำสอน หมอ ชาวไร่ชาวนา คนชราและเด็กๆอีกด้วย พี่น้องครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของมรณสักขีสักนิดหนึ่ง พระศาสนาจักรระลึกถึงนักบุญเปาโลมิกิ พระสงฆ์และเพื่อนมรณสักขี คุณพ่อเปาโลมิกิ สงฆ์เยซูอิต เป็นคนญี่ปุ่นโดยกำเนิด ขณะที่ถูกตรึงกางเขน ท่านยังเทศให้ประชาชนที่มาดูท่าน คำพิพากษาของรัฐบาลบอกว่าคนเหล่านี้มาจากฟิลิปปินส์ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้มาจากต่างประเทศ ข้าพเจ้าเป็นคนญี่ปุ่นโดยแท้ เหตุผลเดียวที่ถูกตรึงกางเขนคือ ข้าพเจ้าประกาศคำสอนของพระคริสต์เจ้า แต่ข้าพเจ้าก็ทำเช่นนี้จริง ข้าพเจ้าขอบพระคุณที่เพราะเหตุนี้เองที่ข้าพเจ้าต้องตาย ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าพูดความจริงนี้ก่อนที่ข้าพเจ้าจะตาย ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านทั้งหลายเชื่อข้าพเจ้า ขอพระเยซูเจ้าช่วยท่านให้มีความสุข ข้าพเจ้าเชื่อฟังพระองค์และเดินตามแบบฉบับของพระคริสต์เจ้า ข้าพเจ้า ให้อภัยเพชฌฆาต ข้าพเจ้าไม่เกลียดชังเขา ขอพระเจ้าเมตตาเขาทุกคน และข้าพเจ้าเชื่อว่าเลือดของข้าพเจ้า จะเป็นเหมือนฝนที่ตกลงมาเหนือเพื่อนร่วมชาติของข้าพเจ้า ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น ก็บอกว่าท่านเข้าถึงซีโยนและนครแห่งพระเจ้าผู้ทรงชีวิต คือนครเยรูซาเล็มในสวรรค์ ไม่เหมือนกับภูเขาไฟที่มีภูเขาที่มีเปลวไฟแห่งซีนายแต่เป็นเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์ เป็นนครที่ส่องแสงแห่งพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ที่ผู้มีความเชื่อในพันธสัญญาใหม่เข้าไปใกล้ พระวรสารวันนี้พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าทรงส่งอัครสาวกออกไปเป็นคู่คู่ ทรงประทานอำนาจเหนือปีศาจให้เขา ทำอัศจรรย์ได้หลายอย่าง และกำชับให้เขาไปอย่างคนยากจน เพื่อจะทำให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกับคนที่ยากจนและขัดสน ประชาชนสามารถเข้ากับเขาได้ พี่น้องครับ ตัวอย่างของพระสงฆ์ ที่ดำรงชีวิตเหมือนกับพระเยซูเจ้าเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ประชาชน ทั้งที่เป็นคริสต์และไม่ใช่คริสต์เนี่ย เขารู้สึกศรัทธา ก็เพราะว่า เนื่องจากเขาเหมือนพระเยซูเจ้าแล้วเขายังเข้าหาคนจนได้ง่าย เขาไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรค แต่ถ้าเขาเป็นคนร่ำรวยแล้วก็ บางทีคนยากจนก็ไม่สามารถเข้าไปหาได้ ก็ขอพระเจ้าอวยพร ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์